สวัสดีครับบ่าวยามอดีตถิ่นอีสานครับ นี่พาพี่พาน้องมาเก็บหน่อไม้ครับ มาเก็บหน่อไม้ทุ่งภูครับ หน่อไม้กำลังออกครับ ไปแล้วครับพี่น้องเก็บหน่อไม้กับบ่าวยามครับ หาหน่อไม้อยู่ทุ่งภู มันหัวมันครับมื้อนี้ครับ <laughs> มากับทีมงานครับพร้อมทีมงาน มาเด้อพี่น้องหาหน่อไม้กับบ่าวยามเด้อ บรรยากาศขึ้นภูครับ นี่ครับ หน่อมันใหญ่เขาก็บ่ทันได้เอาครับอันนี้มันหักไปแล้ว ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนแล้วครับ ภู โอ้กำลังเกิดหลาย นี่ครับ เต็มเลย น้อยหน่อย น้อยหนึ่ง ตอนนี้บ่เอาครับ อันนี้ก็พอได้เอาเถอะ ทางไหน ครับ อีกน้อยหนึ่งครับ โอ้ โหเมื่อยครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็หาไปเรื่อยครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้มันน้อยอยู่ครับ น้อยๆอยู่ให้มันใหญ่ก่อน นี่ก็เป็นหน่อไม้อยู่ทั้งเขาอยู่ทั้งภู อันนี้หัวตาถึงตีนภูครับบ่ได้ขึ้นไปบ่ได้ขึ้นไปข้างบนอยู่ ทั้งยุงครับทั้งยุง ทั้งไอ้หินกัดขนาดเลย ขึ้นภูครับพี่น้องขึ้นภูครับขึ้นภูเก็บหน่อไม้ หน่อไม้ป่าครับ โอ้นอนนี่ไหม นอนเงา สงสัยสิแก่แล้วครับ มันไงซะ นี่พอแล้วพอแล้ว นี่ครับ นอนขนาดนี้ นี่ พอดีกินเลยครับ นี่ก็กำลังขึ้นครับ กำลังปรุงโอ้ยนี่เพิ่นหักไปแล้ว นอนนี่กำลังขึ้นมา ไปเลยครับ ครับนอนหนึ่ง โอ้อันนี้เพิ่นเอาไปแล้ว นี่ครับ พอแล้วครับ อู้หนึ่งหนอ สุนีแถมใหญ่ครับ หน่อไม้บ้านเฮาเนี่ยก็พอได้กินครับน้ำพุน้ำผา เพิ่นก็ปล่อยให้ มาเอาเป็นระยะระยะ ถึงว่าเพิ่นก็ปิดป่าแล้วครับ ช่วงนี้เปิดป่าให้คนเข้ามาเอาอยู่ ถ้าเปิดตลอดเนี่ยหน่อไม้มันสิบ่เหลือ ปล่อยให้คนมาเอาช่วงนึงแล้วก็ปิดป่าไว้เพื่อจะให้ หน่อไม้เนี่ยมันแก่มันใหญ่ โอ้ เมียแล้วครับพี่น้องสูงขึ้นสูงขึ้นแล้ว นี่ครับนอนหนึ่งครับนอนบุกย้ายเลยพี่น้อง นี่ มันนี่หน่อไม้ป่าครับเก็บหน่อไม้ป่า ตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงแล้วครับ สูงขึ้นสูงขึ้นแห้งสูงแห้งหลายครับ โอ้นี่นอนหนึ่งพี่น้อง โอ้นอนอย่างงามๆเลยครับ โอ้ ว้า ของปลา ตรงไหนก็แซ่บครับ ไปเรื่อยครับ
กินหอยแล้วชูหากินน้ำไป
<laughs> โอ้เมียขนาดเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่เคยขึ้นภู ผู้ใดเคยขึ้นก็สิรู้จักเราครับ เมื่อยคักเมื่อยคัก
แบกขึ้น
ไปเรื่อยครับโอ้นี่นอนหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ก้อนหินใหญ่ขนาดครับ มาทางพี่ก่อนครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยครับขึ้นไปบุละหลังแปร มันก็หาขึ้นไปเรื่อยๆ นำหมูมันทันครับ เดี๋ยวสิลงหมู อันนี้ก็เป็นร่องรอยที่เพิ่นขึ้นมาก่อนครับ พอได้หน่อไม้มาเจ้าสิพากันปอก เผาแล้วก็ปอกลงไป อันนี้ก็เจ้าหาขายเราเนี่ย เดี๋ยวเขาหาพอได้กิน แห้งขึ้นมาสูงแห้งหลายครับ นี่ครับ โอ้นอนนี่ไหม
มาทางเปีย
นี่
หลังแปรด้วย
สูงขึ้นสูงขึ้นครับพี่น้องสิฮอดหลังแปรแล้ว
ผู้ใดฟังทางนึงผู้ใด
นี่สิเป็นน้องหวกครับ เพิ่นว่าหน่อไม้หน่อหวก เป็นไผ่หวก นี่ครับหน่อหนึ่ง นี่ครับผู้ใดอยากเอาไปต้มโอ้หลายครับรุ่นนี้ เต็มเลยขึ้นมาภู ช่วงนี้ก็บ้านเขาก็เอาพอได้กิน ไม่ได้เอาไปขายหรอกครับ นี่กำลังไง
นอนงามสิมันก็
นองงามอยู่เอาไว้ครับนี่เอาไว้ครับนี่
เอา
โอ้ใหญ่อยู่ครับ
ต้นนอวัน
โอ้พี่น้องหนึ่ง กำลังงามเลยครับ บ่หักออกก็ได้มันอ่อนๆหนึ่งมันบ่นั่น
มันมีสับมันก็ได้มองเกียมนี่ก็
พี่น้องผู้หนึ่งจั่ว
ประมาณสินี่เนาะ
ฮะ โอ้เต็มถุงยามเลย
หนักขนาด หนัก
ก็ไปเลยครับนี่ก็ขาลงมาแล้ว วางนอนทุ่ง
จำทางนะบ่ล่ะต้อม
เดี๋ยวเอาถึงไม่เลยแล้วพวกนี้หัวหาไป
บ่เอากองไว้นี่ไหม
จำกูเห็นก้อนใหญ่เอาคุณครูนี่
จำก็เห็นก้อนนี้ดิ ครับไปเรื่อยครับ สูงไปเรื่อย นอนหนึ่ง เอาว่าตามสมนี่
ตัวนอนนึงอ่ะ
เนื้อเอาเนี่ยบ่
นี่ฟังทางนี่ฟังทางพื้น
สมนี่พ่อบ่
มันคือเหี่ยวเถอะ
ฟังไหนหรือไหม
สมนี่ยาวแล้ว นี่มาโจ น้ำเย็นน้ำเย็น นี่ก็มากับมาน้ำเย็นครับกับเสือดำ นี่พาหาน้องไม้ เอาขึ้นภูมาน้ำครับ พอได้เฮา น้ำภูน้ำผาเนาะหามีงูมีเหี่ยว รอให้มามันเข้าปะทะก่อน อันตรายครับขึ้นภู ขึ้นมาสูงๆครับ มีหนองาม
จัดการเลย
มีแต่หนองามๆเพราะว่าเพิ่นขึ้นมาว่าถึง
ฮะ
โอ้ ฟังนั่นไหมครับ
ลงแล้วบ่
ต้นไม้ นี่เหรอ นั่นไกลเนี่ย มันไกล
ดำดำ ไปไป ตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงเติบแล้วครับโอ้นี่นอนนะพี่น้อง ขึ้นหน่อยเถอะ มันใหญ่ก่อนครับ หน่อยโพดให้มันเกิดซะ ก่อนหน่อย สิไปเลี้ยวแต่น้อยไง น้องไม่ไหลครับฝนตกมาน้องไม่ขึ้นหลายหลาย อันนี้พอต้มนี่ มีว่าปุฟังนี่
วางไว้ในก้อนต้องอ้อมมาพี่
ฮะ เอา ใส่ไปเลย
ลงเนาะ
ปูใส่ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นลงทางเขา
จั่ว
ปัว ปัว ปัว
เกิดเพียงแต่หัวใจเดียวเดี๋ยว
เงียบ
นะครับ
มันตายแล้วตัวนี้ นี่ครับพี่น้องแมงครับครับ มังกรนี่ครับ โอ้นี่พอแล้วครับ หน่อกำลังงาม นี่ นอนอ่อนเลยครับ มองนี่ครับพี่น้อง เก็บหน่อไม้มาครับพ่อเห็ดปวกครับ โอ้จนว่าเน่า นี่ครับ เมืองฟังนี่ครับ นี่ครับ เรายำพับมองบรรยากาศเห็ดปวกจิกครับเสียดายแต่เสียดายครับพี่น้อง โอ้ยสมมติมาพ่อ มันผันเน่าก่อนนี่ครับมันขึ้น มองอีกด้านนี้ครับ ด้านนี้กับหมูบักใหญ่ครับ เพีย เน่ามืด อีกหมูหนึ่งเห็ดปวกกิกทั้งนั้นเลยครับ ว้า พอกินได้ก็กินได้อยู่เนี่ยครับถ้าผู้ใดอยากเอาไปกินแต่ว่ามันเน่า นอนเต็มเลยตามเมืองฟังนี่ครับ นี่ครับเต็มเลยครับฟังนี่ก็เต็มเลย ขึ้นเป็นดอนใหญ่เลยครับ ลงมาทางด้านคูสาครับ เป็นมูใหญ่ไม้เรื่อยเลยครับ เกิดเป็นแพเป็นแพเลยเพียอยู่ข้างนึง นี่ พูนครับ เน่าแล้วนี้ระนาดไปเลยครับพูน โอ้แต่เสียดายแห้งพี่น้องพูนครับ
มาหอดพี่แม่ไอ้ต้น
น้ำหัวใส่ ตามคู่สายติมองด้านนี้ ด้านนี้ก็เต็มเลยครับ พูนครับเข้าไปข้างในพุ่น โอ้แต่เสียดายแห้ง
เดี๋ยวเราทำเนี่ย
นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องครับโอ้
เอาไปกวางกันไปเบิดเลยแม่นี่แม่
ถุงปุ๋ยหนึงครับ
นี่แม่นี่แม่เอาไปกวางกันไปเบิดเลยแม่
เดี๋ยวไทยย่างมาอยู่เลยเดี๋ยวย่างมาย่างมาพี่
เดี๋ยวฟังพี่ครับ
นี่กันนึกถึงว่าไง
อันนี้ฟังพี่
อันน้ำไม่เผาอันน้ำไม่ต้ม
นี่ครับ
ก็มีหยิบใช่เอาไปอีกกัน
นี่ก็สี่ถุงไฟครับ
มีหลายถุงมาจ้ะ
หนึ่งสอง สามสี่เลยครับ
อันนี้ไม่ต้มบ่คนนั้น
ลูกหลานพี่เจียมวะนี่
มันครับพี่น้อง
นั่น ตั้งแต่ไม่หาบต้นขาตัวเองมัน
สำหรับคลิปหาหน่อไม้มื้อนี้ครับก็ขอฝากไว้สักนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องไอดินถิ่นอีสานครับผม มื้อนี้เบ้ายำขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ